กบไมโครเปิดตัวภรรยาใหม่ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินระดับตำนานที่ใครหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับกบไมโคร ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ควงมิน นันทาภิวัฒน์มาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์และครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวหวานใจครั้งแรกอีกด้วย โดยกบได้เผยว่าใช่ครับ ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก มีเฉพาะเพื่อนที่เล่นดนตรีด้วยกัน ที่รู้ว่าเราไปด้วยกันทุกคอนเสิร์ต จนกระทั่งเขามาเป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวของเราแล้วคบกันมากี่ปีแล้ว กบบอกว่าเรา return กลับมาเจอกันได้ 4 ปีกว่า มาเจอกันในวันที่อายุมันเกินครึ่งทางแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ในชีวิต ไม่คาดคิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ เจอกันตอนผู้หญิงอายุ 15 กบบอกว่า ตอนนั้นพี่เพิ่งออกอัลบั้มแรกเลย มินอายุ 15 เขายังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลย แต่คุณอาของมินเขาเป็น FC ไมโคร เขาตามไปดูคอนเสิร์ตบ้าง ไปดูเล่นเกมโชว์บ้าง ก็พามินมา ตอนนั้นผมจะ 20 ปี เห็นแล้วปิ๊งเลย มินบอกว่าตอนนั้นเขาน่ารักมากนะคะ ปลื้มในฐานะ FC ตอนนั้นเด็กยังไม่คิดถึงเรื่องนั้น กบก็บอกว่าตอนนั้นพี่ไม่คิดอย่างนั้น พี่จะ 20 พี่คิดได้ เราได้แค่คิดด้วย เขาเป็นคนที่น่ารักมากเลย เราได้โคจรไปอยู่ในชีวิตกันแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ตามงานคอนเสิร์ตเกมโชว์แล้วเรามีโอกาสได้ไปนั่งทานข้าวกับเขา2 ครั้ง เราอยู่ไม่ได้แล้ว คุณย่าเขาเป็นเจ้าของคอนโด พี่มีความรู้สึกว่าพี่เป็นแค่หมาวัด เขาเป็นดอกฟ้า เราไม่ควรไปใกล้เขานานกว่านี้ เพราะเราจะหยุดตัวเองไม่ได้ แล้วชีวิตเขามีทุกอย่างที่ perfect ก็เลยแยกจากกันไปเลย มินบอกว่าเพิ่งมารู้ที่หลัง แต่ตอนที่เขาหายไปเราเด็ก เราไม่ได้รู้สึกอะไร คิดว่าเขาคงจะยุ่ง เลยหายไป วันนี้ก็รู้สึกดีแต่เสียดายเวลาเหมือนกัน ก็บอกว่าหลังจากนั้นเขาก็เข้าสู่ชีวิตจริงของเขา ไปอเมริกาไปเรียน เราต่างคนก็ต่างไปมีชีวิตของตัวเอง ไม่คาดคิดว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนปี 47 เจอกันประมาณ 2 เดือน แล้วก็แยกกันไปอีก ก็ยังคิดเหมือนเดิม ดอกฟ้ากับหมาวัด เรามีปมในใจ ด้วยความที่เราเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวตลอดเวลา มีเรื่องผิดใจกัน ก็บอกว่าวันที่กลับไปปี 47 ช่วงเวลา 2 เดือนที่คุย ชีวิตเขานะ ว่าง แต่ชีวิตพี่ยังมี เราจำเป็นที่จะต้องดูแลสิ่งที่เรายังมีอยู่ ก็เลยแยกกันไปด้วยเหตุผลที่ควรจะคนละทาง แล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเจอกันอีก ในวันนั้นมันมีความรู้สึกว่าพี่ทำผิดกับเขาในการที่ไปไม่บอก เรื่องบางเรื่อง เราคิดว่าเราไม่พูดมันง่ายกว่า ขาดสะบั้นคือหายไปเลย มินบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันไม่เข้าใจ นัดกันเขาไม่ไปแล้วก็หายไปเลย ติดต่อไปก็ไม่ได้อีกเลย หายไปจากชีวิตเลยค่ะ เราก็ไม่ได้ไปสานต่ออะไร เห็นว่าเขามีคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ติดตามแล้ว ไม่สนใจแล้ว คิดว่าเขาคงมีเหตุผลของเขา เราก็กลับไปใช้ชีวิตของเรา หลังจากที่พี่กบแยกทางกับภรรยาพี่มินก็ add เฟซไป มินบอกว่าใช่อยู่ดีๆไม่รู้ไปเจอได้ไงก็เข้าไปดูเฟซมันเป็นเขาจริง add friend แล้วทักไปนิดนึงเหมือนเพื่อนแต่ไม่ตอบกลับเราก็คิดว่าคงไม่รับ add แล้วกบก็บอกว่าช่วงเวลานั้นเดินทางเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราเป็นคนที่กลัวเครื่องบินไม่ขึ้นเครื่องบินขับรถเดินทางแล้วไม่ได้ดู Facebook แล้วก็มีจอดรถข้างทางดู Facebook เห็น add friend มาก็รับเลยแล้วก็เช็คข้อความไม่มีรออยู่2วันเลยตัดสินใจส่งข้อความไปเราถึงเห็นว่าเขาทักมาแล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาเลิกกับภรรยามินบอกว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแค่เราไม่ได้ตามมาเป็น10ปีทักไปในฐานะคนรู้จักพอเห็นเขาตอบก็จำไม่ได้ว่าเริ่มคุยยังไงตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรกบบอกว่าพี่มีปมในใจตั้งแต่ปี47ที่เราทำกับเขาไม่ได้คิดว่าจะคบหรืออะไรแค่อยากจะเจอเขาก่อนตายสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อขอโทษเราหาแทบตายแต่หาไม่เจอมาเจอในออนไลน์ก็ทักทายคุยกันแล้วก็นัดเจอกันเริ่มคุยถึงชีวิตเขาก็บอกเล่าชีวิตเขาเราก็บอกว่าแยกทางกับภรรยาหลังจากที่ได้บอกขอโทษเขาแล้วหลังจากนั้นอีก3วันพี่ก็ถามมินว่าออกเดินทางด้วยกันไหมพี่ไปทั่วประเทศเลยไปกับพี่ได้ไหมมินบอกว่าไปค่ะลองไปดูพอรู้ว่าเขาไม่มีใครแล้วรู้สึกยังไงบ้างมินบอกว่าตอนนั้นก็โอเคเพราะเราก็ต่างมีลูกลูกก็โตแล้วมีเวลาก็ต้องลองดูว่ายังไงต่อเราก็ไม่ได้คิดอะไรมันเหมือนอะไรเด้งขึ้นมาโผล่ขึ้นมาทำให้เราเจอหลังจากเลิกกับภรรยาเก่าเคยพูดว่าไม่อยากแชร์ชีวิตกับใครแล้วกบบอกว่าไม่ใช่มินก็ไม่มีครับเพราะว่าเป็นมินคนนั้นคนที่เรารู้สึกเหมือนเดิมตอนเขายังเด็กเราไม่คาดคิดว่าเขากลับมาเข้ามาในชีวิตเราไม่คิดว่าจะได้เจอเขาอีกจนตายไม่คิดว่าจะได้เจอตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันครอบครัวว่ายังไงบ้างมินบอกว่าเหมือนเด็กเลยนะคะต้องปิดบังที่บ้านเขาไม่โอเคหรอกกับนักดนตรีไม่สามารถพาเขามาที่บ้านได้ไปเจอกันข้างนอกเป็นปีเหมือนกันกบบอกว่าพี่อยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้วไม่ได้ให้ทางลูกชายต้องยอมรับไม่ได้ไปแตะทุกคนในชีวิตเขาเพราะพี่เคยบอกว่าเรากลับมาเจอกันยังไม่รู้เวลาอยู่ร่วมกันนานแค่ไหนเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และไม่ไปสอดแทรกไปในชีวิตของกันและกันมีเรื่องน้อยใจมินบอกว่าใช้ชีวิตปกติเลยค่ะไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเราไม่สนใจวันสำคัญกบก็บอกว่าตอนหลังพยายามใส่ใจในความรู้สึกเขากับวันสำคัญพี่อาจจะหยาบๆแต่จะพยายามเวลาโดนโกรธกบบอกว่าทำมึนเดินไปเราเคยคุยกันชีวิตคนเราอย่างเราเดินทางผ่านมาครึ่งชีวิตผ่านการมีปากเสียงถ้าใช้ชีวิตอยู่เพื่อที่จะมีปากเสียงกันแสดงว่าเราไม่ใช่คนอยู่ด้วยกันคำตอบมันชัดเจนมี plan แต่งงานไหมกบบอกว่าไม่มีมันผ่านมาถึงจุดที่เราได้ใช้ชีวิตให้กันในวันที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกันได้นั่นคือที่สุดเรื่องกฎเกณฑ์เงื่อนไขประเพณีเอาออกไปให้หมดสิ่งที่สนใจที่สุดคือการอยู่ด้วยกันทำให้เขามีความสุขมากแค่ไหนชีวิตคู่เราประคับประคองกันมินบอกว่าไม่ได้คิดอยากจะมีตรงนั้นมันเป็นแค่อะไรที่ปรุงแต่ง อยากให้คนรับรู้ แค่คนที่เรารู้จัก เขาเห็นก็รู้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาสิ้นเปลืองอะไร กบก็บอกว่าพี่ไม่สามารถบอกว่าเป็นศรีภรรยาได้ เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่เราอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน ออกเดินทางด้วยกัน และเราตั้งเป้าว่าจะหมดหายใจไปด้วยกันเท่านั้นเองครับ